ครับเจนงนะครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับเจนง
สวัสดีเจ๊หนงลับมุกดาหารนะคะ
จ้า
FC
ค่ะ ลับมุกดาหาร โอ้ยขอโทษพี่น้อง FC หลายๆเด้อค่ะงวดที่แล้วกระลุดไปเนาะ
เข้า 11งวดหลุด2บ่
อัน รุดสองงวด
11งวดติดหลุด2นะคะคุณผู้ชม
แมนจ้ะสองงวดติดเลยที่หลุดไปเนาะ จ้ะ
เฉียดอยู่ที่งวดก่อนก็ได้มาถือทางอยู่ดิ
ค่ะ
เลขสูงอยู่
แมนจ้ะ
ให้งวดก่อนเอามาเบิ่งก่อนบ่นี่บ่
งวดก่อน อยู่อันในกระเป๋า โอ้ยบ่แม่นน้องอันเอาได้จดไว้บ่จ้ะ
บ่ได้มานำครับ
โอ้
เอาบ่เป็นหยังแต่ว่าบ่
จ้ะ
เอางวดใหม่เดี๋ยวเนาะครับเนาะ
เข้า
บ่เข้าเพราะว่าน้องให้9วันเนี่ยก็675 975เนาะมันออก78
77เนาะ
789
จ้ะเจ็บมันออก78มันคันตัดสองตัวมันจะเป็น79 76 67มันหลุดแต้มหนึ่งจ้ะ
เฉียด วันที่
แต่ว่ากัไกล
ผ่านมากับรุดก็คือตอนนี้คือสถิติเฮาคือรุดสองงวดติด
หลุดสองงวดแล้ว
กะ FC ผู้เพิ่นล่อเพิ่นตามเพิ่นก็ให้ตามคือเก่า
จ้ะ
สำหรับ FC ที่ล่อ FC เพิ่นเคยได้โชคได้หมาน้ำลับมุกดาหารเนาะ
จ้า
มามื้อนี้ก็มาพ้อ
เพิ่นก็ได้มาน้ำหลายงวดอยู่ว่าเพิ่นว่าลับมุกดาหารน่ะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าอัน งวดว่าหันนี่ก็เละหลายอยู่หนูก็เลย
สุ่มเพื่อนเนาะ
จ้า
เพราะว่าคิดว่าจะซื้อที่ดิน
แม่น
ชุดซื้อที่ดิน
ค่ะเบิ่งดูงวดนี้สิบ่ทุ่มมันสิเป็นจังใด
สิเอาธรรมดา
สิเอาธรรมดาเอาทอในกระเป๋ามีนี่ล่ะปีนเบิดกระเป๋านี่ล่ะ
อืม
จ้า แต่ว่าอั่นเพิ่นน่ะให้มาแล้วล่ะ งวดนี้เพิ่นให้มาสองหาง
ให้แต่สองตัวมาก่อนบ่
อันสะเพิ่นปล่อยเบิดเทียเดียวเลย
โอ
แต่ว่าเพิ่นก็สิมาเน้นให้โค้งสุดท้ายอยู่
้ อืม
จ้า
เดี๋ยวนี้เพิ่นหายเร็วเนาะปกตินี่สิปล่อยสองโตก่อนแล้วสามโตมือนั่นมือนี่ก็จังว่าอีกที่
แม่น เพิ่นใจหายไหม
ขั้นเขียวว่าซั่นบ่
ขั้นแขวเพิ่นใจหายเพิ่นว่า บ้า เป็นจังซี่เพิ่นว่าจั่งซี้นะแต่ว่าหนูก็บอกเพิ่นอยู่ว่าบ่ต้องอันไปเล็งเพิ่นเด้อเอื้อยอะนะบอกพี่สาวนะ
มันเป็น อืม
เอาตามที่เพิ่นให้มา มื้อนี้วันที่เท่าใด
วันนี้วันที่4
นั่นแหละเพิ่นก็ไปนั่งเอา3 มื้อ
อืม
จ้า ไปนั่งเอา3 มื้อ แต่ว่างวดบางหันน่ะน้องไปหาเพิ่นหรือเป็นน้ำไปหาเพิ่นบ่ งวดนี้บ่ไป
ไปฮอดมุกดาหารนี่ลีคุณบ่
<laughs> จ้า
ป้าดไปเอาด้วยตนเองเลยน่ะ
แม่น
บ่ต้องโทรเอาคือเก่านั่นล่ะ
โทรเอาเนาะ
จังคิวจังแม่น
<laughs> โทรเอา
อืม
จ้า ไปเบิ่งเพิ่นว่าก็คือเอาน้ำเอาหยังไปถวายเพิ่นน่ะแม่จ้า
โอ
เอาข้องไปเพิ่นเพราะว่าก็ได้โชคนำเพิ่นมาหลายงวดแล้วอะนะ
อืม
ก็ว่ามันงวดนี้ก็สิได้จังๆหั่นละว่าซั่น ก็เลยไปหาไปเยี่ยมไปยามเพิ่นขอเพิ่นไป เพิ่นก็คือเพิ่นให้โชคมาให้น้องมาหลายงวดแล้วน้องบ่ไปหาเพิ่นจักเที่ยมันก็บ่คือเนาะ น้องก็ได้ขอไปให้เพิ่นหดน้ำมนต์ผูกแขนให้อีกนะ
อืม
บัดนี้
มันเป็นภาพบอกความหมาย
เป็นพระ
ลับมุกดาหารนึกว่าเป็นพี่สาว
แม่นจ้ะ พี่สาวเพิ่นไปเอาน้ำพระมา
โอ้
จ้ะ
อืมเข้าใจแล้ววันนี้
ไปเอาน้ำหลวงปู่น้ำพระอาจารย์เพิ่นมา เพิ่นเป็นแม่ออกคำอยู่หันนั่นนะ
อืม
จ้ะ น้องน่ะบ่ได้ไปหาเพิ่นน่ะหลายอันมือแล้วหลายโดนปีแล้วเพราะว่าตาพัดหน้าน้องเสียน้องก็บ่ได้ไปหาเพิ่นเลย
จ้ะ
หน้าสาวนั่นแหละคือทางผุนเพิ่นเอิ้นหน้าสาวเนาะ ค่ะ
แต่งวดนี่เพิ่น FC เพิ่นแก้มือเนาะครับเนาะเพราะว่ารุดมาสองงวดติด
จ้ะ จ้ะงวดนี้ก็แล้วแต่ผู้เสียเด้อจ้ะเด้อพิจารณาเบิ่งน้องกับ ก็คือขันมักนำกะจังค่อยตามเนาะแล้วแต่ดวงพร้อมเนาะค่ะ
ครับ
แล้วแต่ดวงพร้อมเพื่องวดนี้เฮาก็บ่รู้ว่า สิเข้าจักโตสิเข้า3โตหรือ2โตหรือว่าก็แล้วแต่ไหวพริบ สิเฮ็ดเอาเนาะจ้ะ นั่นล่ะเพิ่นให้มา
ได้ถามเพิ่นบอกครับว่าที่ไปที่มาของเลขเพิ่นใดมาแต่ละงวดเพิ่นเอาแบบใดเอามาจากขันน้ำมนต์หรือว่าเพิ่นนั่งตั้งจิตอธิษฐานขอพรเนาะใช่ไหมครับ
ได้ เพิ่นนั่งสมาธิ
ครับ
จ้ะนั่งสมาธิอยู่ในป่าที่เพิ่นเข้าไปเอา
ครับ
แล้วบัดนี้ฝนตกฟ้าห้องยุ่งกัดจังซี่เพิ่นก็บ่ลุกเลยจ้ะ ถ้า3 มื้อ
ครับ
3 มื้อคันเช้าขึ้นเพิ่นก็ออกจากอันสมาธิอยู่หั่นนะบ่แม่นว่า3 มื้อกว้างเด้บ่แม่น
แสดงว่าเลขทุกโตต้องมีคนมากระซิบใส่หูเพิ่นแม่นบ่แบบนี้
เป็นน่าจะเป็นภูมิหรือเป็นผีในปราสาทนะแม่จ้ะ
ครับ
จ้ะที่มาบอกมาสื่อเพิ่น
มาบอกมาซิม
แม่นค่ะ
บ่แม่นเด็กร้อยมาแม่นบ่ครับ
ที่ว่าเป็นซิมกับบ่แม่นคล้ายๆว่า ผีมาบอกเพิ่นเลยนะแม่จ้ะ
อ๋อครับ
มาสื่อเลยนะแม่
ครับเป็นเด็กผีบอกนะครับเนาะ
เป็นภูมิเป็น สิว่าผี มันกับบ่เชิงว่าเป็นผีนะแม่ค่ะสูงกว่าผีแม่
อืม
จ้ะ
สูงกว่าผีก็เป็นเทวดา
จ้ะ
อืม
อ่ะ
เนี่ยเพิ่นว่าแบบนั้น
สำหรับงวดนี้แนวทางสามโตวเพิ่นให้มาจากสุดครับ
2 ชุดจ้ะ
สองสุด
แม่น
สองตัว
ตัวใดแน่ล่ะครับ
2 ชุด ที่เพิ่นให้มาต้องเปิดก่อน
โอ้จดไว้อย่างดีนะครับเนาะยานลืมเนาะ
จดไว้แล้วต้องอ่านเฮ็ดอันนี้ไว้แล้วนี่2 ชุดนี่มี431
สามตัว
จ้ะ3 ตัว
431
จ้ะ2 ตัวเพิ่นสิมาให้ที่หลัง431หลักกะอีกหางหนึ่ง418
418
แม่นจ้ะ มีเท่านี้จ้ะ
ครับสามตัวมีแค่นี้
แม่นจ้ะ
เป็นวงกลมให้บอครับอันสำหรับแนวทางสามตัว
วงกลมให้เบิดเลยจ้ะ
อ๋อแสดงว่าเป็น
เน้นทั้งสอง
ทั้งสองสุดนะครับเนาะหามทิมหามป๋าเพิ่นว่า
แม่นจ้ะ
เอาสองตัวมีตัวไหนวะ
สองตัวไม่มีจ้ะรอโค้งสุดท้าย
ไม่มี รอโค้งสุดท้าย
แม่นจ้ะ
ตัดเอาอยู่นี่ไปก่อน
เอาตัดเอาอยู่นี่ไปก่อนอยากตัดสองตัวก็ตัด อยากเล่นสามตัวก็ตัดสามตัว
อยู่ในชุดนี้เนาะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เขารอชุดสองตัว
แม่นจ้ะ
ครับผู้ใดอยากตัดสองตัวให้ตัดเอาหางไปก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวแอดมินจะเขียนให้หางมันนะครับ จะเป็น31กับ18นะครับ
จ้ะ
เอาแต่ตัวท้าย
ครับ เดี๋ยวเราติดตามสองตัวอีกนะครับเนาะ
จ้ะให้ FC อยากคู่เอาหูกูตูก็แล้วแต่เด้อค่ะเด้ออันน้องเอามาเป็นแนวทางให้สิเน้นโค้งสุดท้าย
ไปหยิบจับ ลอตเตอรี่นะครับ
อ่ะตัวเลขเลย
กับบัหลายโตนะครับเนาะคนให้มาบัหลายนะครับ
ค่ะ
อ่ะพี่น้อง
มีแต่แป้นคันเบิ้งดีๆก็คือเปลี่ยนแต่3กับ8เท่านั้น
ครับ
เอาทางนี้ก่อนมาจ้ะ
เออ
อ่ะลับมุกดาหารเด้อ FC
รับมุกดาหารงวดนี้นะคะเด้อ
หน่อยๆหาง
กดไลค์กดแชร์พี่น้องกดไลค์กดแชร์
ฝากนี่ใจเย็นๆด้วยครับเด้อ
ดาหาร
เบิ่งแก้มขาวๆของจันกีฬาไปก่อนแป๊บนึงนะครับ
31กับ18เบิ่งแขวเสน่ห์พร้อมบ่
ขาวตะเกียบ
ของแท้อีหยัง
โตแลปื้อ
ของแท้อีหยังก็ของแท้
ของแท้ต้องมีเขี้ยว
จ้ะ
ที่ใส่เขียว ยิ้มยิ้มยิ้มเอ้ย
นี่
ของแท้ต้องมีแค้ว
เห็นแล้วของแท้ FC นะคะ เอาไม่กระดูกว่าเห็นรอยยิ้มนะมหันนี่
ยิ้มกว้าง ยิ้มกว้างๆจ้ะเดี๋ยวจะถ่ายรูป
เอางวดนี้ให้เฮงให้ปังๆเด้อจ้ะ
ว่าจะได้เกาะ
ให้เฮงๆปังๆงวดนี้
เฮงๆปังๆรวยๆเนาะ
จ้างวดนี้ตัดเอาในนี่ล่ะบ่ไกลเกินนี่
ค่ะ
แต่สองตัวมันจะหายมาที่หลังเงินหรอครับ
จ้ะการ FC กันผู้เพิ่นสังเกตกันว่าเลขเพิ่นมักขึ้นมักลงกันแล้วแต่ที่พิจารณาเบิ่งเด้อแต่ว่าหนูอ่ะสิเอาตัวตรงเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
สิเอาจนกว่าสิได้เนาะค่ะจ้ะ
มาฮอด
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม